ยิงกูให้กูเล่นกับมึงกูให้เล่นยันมีดเลยนะ
อ๋อมันไม่ต้องซ่อมเนาะ
เออไม่ต้องอะไรไม่อะไรคือไม่ต้องซ่อม
ปืนไง อุ้ยกดออกรอแป๊บ
เอา
ใจเย็นๆเอา
กดตามมา
ทีนึง
อะไร เอาสไนด์เหรอ
เหมือนเดิมอะ
อ๋อเหมือนเดิมเดี๋ยวแป๊บนึง
เลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เลยช้าๆที่มึงว่า
ต้องโดบหน่อยโดบหน่อย โอ้โห รถแม่งโคตรแรงเลยว่ะรถอะไรวะ อะ
อะไร
รถอะไรวะเมื่อกี้โคตรแรงอะ
ทำไม
ว้าวไอ้เหี้ยเข้าลำโพง
เครื่องธรรมดาเลย
รถเครื่องธรรมดาเลยกูไม่ใช่แล้วไอ้ฮะ
เออ ใช่เชื่อกูเถอะ
ไม่ใช่เลยมั้ง
เชื่อกูเถอะใช่
ไม่ใช่แล้วรถเครื่องมันจะแรงขนาดนั้นเลย
สมัยต้องเล่นเอฟหนึ่งเอฟสองเล่นไม่เป็นละ
นอต้องเล่น เอฟ หนึ่งเลย จัดไป
อ่า เอฟสองต้องเล่นกล
ดีให้ตายปืนเจอปืนเจอปืนหวานยิงก็ดาบแล้วไอ้กัสนะ
แล้วทำไมซีแซดมึงยิงไหวของกูอ่ะ กูงอแงเนี่ย
เออมันมันเป็นข้ออ้างไงของคนขี้แพ้ใช่ไหม
แพ้เบา
เออจริงๆกูไม่ได้พูดเล่นเนี่ยพูดเรื่องจริง ไม่เคยโกหกใครนะเว้ย
แม่
พูดเรื่องจริงตลอด
อุ๊ย
จริง
เห็นแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะ เฮ้ยมันมาเว้ยมันมันหัวร้อนเว้ย
มามามา หัวร้อนหัวร้อนอุ้ยอุ้ย
มันหัวร้อนเว้ย
เฮ้ยซ้ำอีกแล้วนะ เอฟอาร์ยิงนัดแรกไม่ค่อยตายใช่ปะ
<laughs> หัวร้อน ก็ใช่ไงมันเป็นปืนที่ยิงไม่ตายอ่ะกูเลยไม่อยากจะเล่นเนี่ย
โอ้
เนี่ย
โดนขา
มันเป็นปืนที่ยิงไม่ตายบอกอยู่ อุ๊ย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 หัวแตกแล้วมั้งเนี่ย อุ๊ยอุ๊ย ฮัลโหล
ไม่ยิงอ่ะ เห็นแต่มันมันไม่ยิงไม่รู้ทำไม
มันความรู้สึกมันช้าไง
ก็คงจะเป็นเช่นนั้นแหละ
ไปนั่งสมาธิมั่งโอ้โหหัวลั่นกู
หัวร้อน
หัวลั่นเลย หัวลั่นเลยแก
ไหน ผมนี่หัวร้อนเลย
หัวร้อนเลย
เหมือนไฟลอยอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
นั่นไง เฉียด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 
ตกใจ ตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแรงมันแรง
เฮ้ยเราออกยัง ขี่เทควะ
แรงใช่ไหมของมันแรง หายใจไม่ออก
ยิ้มไงนะ ขนาดนั้นเลย
หายใจไม่ออก ทำไมมันต้องเวลาตายมันต้องบีบคอตัวเองตายวะฮะ
มันจับหน้าปะ
มันบีบคอเมื่อกี้เนี้ย จริง
มันโดนยิงคอมั้ย
ๆอืม
หรือไม่ก็อะไรสักตีติดคอ
มันบีบคออ่ะบีบคอตาย
ฟินิกดาวติดคอ
บีบคอตายทำไมล่ะ อ๋อเจอแล้ว โอ้ย เป็นลม
วิงเวียนกายจะเป็นลม
แดดแดดส่องตาฮะ
เออวันนี้ได้ส่องตาแม่งนั่งกระพริบตาทั้งวันเลย
เออเกี่ยวกันเออวะฮะ
เกี่ยวดิตาแพ้แพ้แสงครับ
จริง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยกด กด spacebar หัวร้อนมาอีกแล้วหัวร้อนมาทำไม
อุ้ยอุ้ย
หัวร้อนมาทำไมอาจจะแบบโยก
อุ้ยอุ้ย
อะโยก
อุ้ยอุ้ยโยกโยก
โยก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 
เนี่ย
โยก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 
โยกต่อไปเลยมัน
โยก โยกโยก
หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนหัวร้อน
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยกระพริบกระพริบฮัลโหล อุ้ย
กระพริบว่าขี้โกงอ่ะ กดเกิดไวเด้
ไม่เกิดละเกิดมาดิ มาฝั่งนี้มาทำไมตรงข้างบนนะ
อ่าไปไปไป
อุ้ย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  อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันเกิดไวมาเลยหัวร้อนเว้ยน้องกัดหัวอุ้ยน้องวิน วินเลยวินเลย วินเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องยิงไม่โดนนะนนเป้าตรง
โดนยิงตาตุ่มตายโดนยิงตาตุ่มตาย
เวลายิงนี่อย่าโยกใช่ไหม
อย่าโยกสิอย่ามือสั้นนะอย่ามือเข้าใจป่ะมืออย่าสั้น
โอเครู้เรื่อง
อืมมืออย่าสั้น มือมือพยายามอย่าเนี่ย อย่าถือน้ำแข็งไว้ มันจะหนาวเข้าใจป่ะมันจะสั้น
ขนาดนั้นเลยกลัวเกรงกลัวบารมีพี่นนท์
จริงๆเนี่ยเห็นป่ะ
โอ้ยคิวได้บุญสั้น
<laughs> ตายแล้ว กะโหลกกะลาปากกะละมังใช่ไหม เป็นอะไรกับทางนี้วะเนี่ยฮะ
แต่ไม่รู้อะ
ตายแล้วไอ้ที่
ได้ได้เอาปืนสั้นมายิงที่ต่อมันไง
นั่นไงแต่นี่เดินกลับไปก็ไม่เดินจะมาเอาปืนนี่
งกไง
บ้าจริงๆปืนของมึงก็มี
ทางที่ทางที่รู้ว่าไม่ต้องซ่อมเนี่ย
ก็ใช่ดิ
หัวร้อนแล้ว
หัวร้อนแล้ว
บนบนบนนนบน
หัวร้อนแล้วก็อยู่ข้างล่างเนี่ยมีอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โหวินแล้วเว้ย
อุ้ย
ไม่ตายว่ะ ไม่ตายขออีกทีนึง ว่าแล้ว
ปืนก๊อกลีออนรู้จักป่ะ
ก๊อกนีออน
เรสเดนซีอ่ะเรสเดนซีอ่ะ
ไม่เคยเล่นว่ะ มันเป็นอะไรกันตรงนี้วะอะ
อุ้ยยิงไม่โดน
อุ้ย หัวรั้น อุ้ยอุ้ยโอ้
หัวร้อนไหมล่ะหัวร้อนไหมล่ะ เฮ้ยข้อชี้เทคใช้ในดีมัน
เฮ้ยมันอยากได้ก็ต้องยิงเอาดิ นายมาขอเรางี้ไม่ได้
ใช่ อุ้ย
<laughs> สะดุ้ง
ล้มดิ
ขอบดุ้งโอ้ยกูกูโดดติดกำแพงเกือบไปแล้ว โอ้ ตายทั้งคู่ไอ้ทิศ
เลิกช็อตไหมอะ เฮ้ยเหมือนสิบเจ็ดแต้มไหวเถอะวะ
วิ่นเลย ไม่รู้อ่ะก็กูยิงอยู่ฝั่งเดียวเลยนะ
มันก็ไม่ขนาดนั้น
เนี่ยมันขนาดนั้นจริงๆสสกอร์ไม่เคยโกหกใคร
อุ้ย
จริงๆเนี่ย
อ่าไม่ไม่ ภาคนี้ลุกๆนั่งๆแล้วเสียงมันจะไอ้นี่ปะ
สกอร์ไม่เคย ฮะ
เสียงมันจะหายปะ
เสียงอะไรให้วะ
เสียงยองอะ เวลาลุกๆนั่งๆเนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่า
มันไม่ได้ยิน
มันก็ใช่อะมันจะเหมือนพักแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันก็เหมือนภาคแรกเลย อ่ะแล้วเมื่อกี้มันไม่เอามาเอาปืนวะไอ้ห่าอุตส่าห์ล่อให้มันมาเอาปืนข้างใน
แปลว่าบ้าแล้ว อ้อมกูทำไมอะนอน
มาเอาปืนสิ โอ้ หัวแตกเลยสัส
ซุ่มยิงไงเหมือนปังยาวะซุ่มยิงอุ้ยอุ้ย ยังไม่อะไรว่ามันเกิดจริงๆเลย
มาซุ่มอะไรตรงที่เขาเกิดกันแล้วโอ้โหที่เกิด
บุกนะ ทีมแดงทีมบุกไม่รู้อะไรซะแล้ว
มาจังเลยช่องเนี้ยเป็นไรช่องนี้วะนะ ชอบอ่ะ มาจังเลย มาจังเลย
ยิงไม่ทันนะ
มาจังเลย
แล้วทำไมมันยิงไหวแต่ว่านนท์
เริ่มมันเริ่มเข้าฝักไงใช่ปะ
ใช่เปล่า
เริ่มเข้าฝักอ่ะมันจะมีช็อตที่เราเข้าฝัก หนึ่งสองสามเนี่ยตาย
นั่นไงตรงเป้าตรงดิกเลยยิงไม่โดน
ผมว่าผมว่าตังของคุณน่าจะหมดแล้วครับนะ ตังเกิดหมดแล้วสภาพเนี้ยจริงๆ
อ่าลอง เฮ้ย หัวร้อน
จริงๆ
ไปจบเรานี่ไปเล่นหวังเบิร์ด
อะไรนะ
หวังเบิร์ดก็ทีมเดย์ก็ได้ โอ้ย
<laughs> นี่ยืนนี่เป็น โอ้ยหัวร้อนหัวรัน แหมเมื่อกี้มันกระพริบนะจริง
มันยิงไม่ตรง
อืมมันเป็นข้ออ้างของคนขี้แพ้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นข้ออ้างของคนอ่อนแอ
โอ้ยเราไม่ถนัดสไนด์อ่ะ
จริงๆอ้าวแล้วมึงท้ากูทำห้อยอะไรครับพี่
กูจะกูจะฝึกไง
อ๋อฝึกโอเคมานี่ไงเป็นอาจารย์นั่นแหละ โอ้โหมึงยิงอาจารย์หัวแตกอย่างนั้นเนี่ย
อาจารย์อาจารย์
หมวกหลุดเลย โอ้ เนี่ยมันเอามือมันเอามือบีบคอทำไมวะ มันเอามือบีบคอจริง
ใช่หรอ
เออจริงเอามือบีบคอทำไมวะ
โอ้
เนี่ยหัวลั่นเลย เออ ห้าขีดหัวมือออก เออ โอ้กระพริบกระพริบ เออ
โ
โอ้ยบักฮาวเอ้ยหัวร้อนแล้วบักกันนี่โอ้ยละเนาะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย โหลงแรงลงแรงเจ็บเจ็บ
โอ้ยบักบอกทางดอกเว้ย บักฮาแดกดอก
โอ้ยยิงไข่กูบักฮามึงเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไข่กูเหรอเดี๋ยวก่อน มา เนี่ยลอยแล้วนายมาข้างหลังเราไหม
เราอยู่นาย อย่าเนียนครับพี่น้อง
จริงๆนายมาข้างหลังเราเนี่ยเนี่ย กูอยู่ที่เดิมมาแหละ
ไอ้พวกยิงแรงก็ช้าเนาะ
กูบอกว่ากูอยู่ที่เดิม
กูรู้
กูอยู่ที่เดิม
มึงกำลังวิ่งมากกูอยู่
ก็ใช่ไง เอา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 
กลุ่มคอเลยวะ
แสงเข้าตาอ่ะมันเอามือบังหน้าแสงเข้าตาเมื่อกี้มันแวบไปทิ้ง จะปั๊บปั๊บปั๊บน่ะมาช่องเดิมเงี้ยมาทำไมไม่ต้องมาแล้ว
เออ
ล้มมันมาแล้วกด spacebar มาแล้วโอ้ยหลบดันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดันนิด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดตายไป
วางมือกันเวลาคนละข้างเลย
เด้อเอ้ย